สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา ตอนแรกจะว่าจะยกไปกินในสวน พา เอฟ ซี ไปกินในสวน มันอากาศมันหนาวนะเพื่อนๆ พออากาศมันหนาวแล้วไอ้มันเย็นไวนะ อาหารมันเย็นไวมันก็มันก็ไม่อร่อยเนาะอืมไปกินในดงดอกไม้อย่างเงี้ยอืมเอาไว้ให้มันอากาศอุ่นกว่านี้ก่อนเนาะ กินบ่อยแล้วในดงดอกไม้ <laughs> ส้มตำกินได้อยู่ แต่อันนี้นะมันมันอากาศมันเย็นไวมาเด้อเส้นขนมจีนจะใหญ่ไปหน่อยหนึ่ง ฝากเขาซื้อเนาะ ไม่ได้ไปซื้อเองก็ใช่ฟันสิงโต กินกับแจ่วปลาร้าเนาะ ฟันสิงโตนะ ฟันสิงโตดอง ใช้ได้อยู่นะสำหรับคนต่างแดน มันสำเร็จรูปไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องหาเครื่องปรุงอะเนาะอืมใหญ่โพด <coughs> ใหญ่โพดผักโน่นก็อยากกินผักนี่ก็อยากกินเว้ย เกือบจะลงไปเอาผักดองในตู้ในห้องใต้ดินมาแล้วไอ้ผัก พวก ถั่วดองพวกอะไรนะ <laughs> แตงกวาดองถั่วดองในห้องใต้ดินนะ เกือบจะลงไปเอามาแล้ว เอ้าในผักไอ้นั่นยายอ่ะ เอาเร็ว กระเทียมป่าก็อร่อย กินกับขนมจีนอันนี้ก็อร่อยเนาะ มันออกฉุนๆ อืม อืมลืมเอาเนื้อไก่ไว้ ทำก๋วยเตี๋ยวไก่กิน อืม เอามะระออกมาลืม <laughs> มันผักเยอะเกินเนาะเพื่อนๆ อืม โอ้ยขี้เกียจลุกเด้ไปเอามาให้ยายหน่อยดิ มะระมะระขี้นก มะระจีนเอาไว้ต้ม ต้มจืดต้มอะไรนะมะระขี้นกเอามากินแบบเนี้ย รสชาติคล้ายกัน คล้ายๆกัน ถ้าบอกรสชาตินะ จะเหมือน กุ้ยช่ายนะเพื่อนๆ ไม่ใช่เหมือน แต่ว่านี่มันจะอร่อยกว่ากุ้ยช่ายมันจะออกแข็งๆด้านๆเหนียวๆนะ อันนี้มันออกกรอบๆนุ่มๆนะ มันไม่เหนียว ต้องกุ้ยช่ายขาวอ่อนๆนะนะ อืมนั่นแหละ มันจะคล้ายๆแบบนั้นแหละ อันนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนกัน มะระค่อยกินตอนเย็น <laughs> มะระขี้นก ได้กินแล้วขี้เกียจลกไปเอา ผักมันเยอะแล้วนะ ถ้าผักไม่เยอะก็ไปเอาอยู่ อันนี้อร่อยเด้อกรุบกรุบ โอ้ย อิ่ม แค่นี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวจะกินให้หมด ลืมเอาน้ำมา หาน้ำมากินก่อนไป บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ